ผมเพิ่งค้นพบก็คือ มีลูกค้ามาจากนครสวรรค์ก็บอกว่าเฮีย รู้ไหมว่ามันกินดิบได้เมื่อ เมื่อปีที่แล้วผมบอกว่าอ้าวมันกินได้จริงเขาก็สาธิตกินให้ดูปรากฏว่ากินอร่อยมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาแนะนำก็บอกว่ากินกับขนมจีนกินกับส้มตำ กินดิบเนี่ยอร่อยมากครับกินขนมจีนครับมันจะออกคล้ายๆสตอนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ใช่
อ๋ออารมณ์ประมาณสตอเลย
ใช่ครับแต่ว่า
คล้ายๆว่ากินเป็นเครื่องเคียง
เครื่องเคียงได้ครับแล้วแต่ถ้าต้มเนี่ยตัวนี้มันมันจะมันจะขมอำลำกว่ากว่าพันธุ์อื่นขมแล้วก็มันจะออกมันนะครับออกมัน
โอ้ แล้วก็จิ้มน้ำพริก
ครับไอตัวนี้เนื้อแน่นครับเนื้อแน่นครับผมเนื้อแน่นจิ้มน้ำพริก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าเขาเอาไปดอง มีมีจากภาคกลางนะฮะภาคกลางผมเคยดูเมนูคุณแทนเขาทำเมนูเกี่ยวกับผักสาบเนี่ยเขาเอาเอายอดเอาดอกพวกนี้ไปไปดองเขาก็ทำได้อร่อยมากครับเนี่ย
โอ้ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับเฮียครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึง
ผมเฮียโออินทรีสุรินทร์ครับบ้านทำนบ ตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
เฮียครับผมไปได้ข่าวมาว่าต้นกำเนิดนะครับของผักสาบรักบี้ที่เพื่อนๆนะครับตื่นเต้นกันอยู่ในตอนนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากเฮียโอะนี่เองนะครับผม
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
อืม
ก็ได้ขยายไปหลายสวนแล้วเหมือนกันนะฮะช่วงแรก คือจริงๆแล้วเฮียโอบอกตรงๆว่าเฮียโอปลูกผักสาบครั้งแรกเมื่อสามปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือได้ท่อนพันธุ์มาจากเขาสวายเนื่องจากมาแล้วรู้ว่าเป็นผักสาบแต่ไม่รู้สายพันธุ์อะไรเพราะฉะนั้นพอเฮียโอได้มาปลูกปุ๊บ ได้มาท่อนขนาดนี้ประมาณ สามสิบกว่าท่อนเฮียโอก็ปลูกตามเสาทั้งหมดเนี่ยที่เฮียโอปลูกครั้งแรกเลยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อนี่แปลว่าเนี่ยต้นพันธุ์ต้นกำเนิดของผักสาบพันธุ์รักบี้จริงๆก็มาจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนี่เนี่ย ครับผมใช่ครับ
นี่คือตอที่มาจากป่าเลย
ใช่มาจากป่าเลยครับอ่าครั้งแรกครั้งแรกก็คือเฮียจะฝัง
โอ้โหป่า
ฝังในดินเลยแล้วก็พอความชื้นสัมผัสพอดีมันก็ออกมาโดยธรรมชาติแล้วก็ทำโครงให้มันแล้วก็
ครับ
อ่ามีลูกครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้เฮียโอ๊งงเหมือนกันเอ๊ะทำไมผักสาบเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่รู้สายพันธุ์เลยเพราะครั้งแรกเราเอามาแต่แต่ตอมันอย่างเดียวมาปลูก
ครับ
ปรากฏว่ามาปลูกที่สวนนี้ได้ห้าสายพันธุ์
ครับ
มีพันธุ์หยดน้ำมีพันธุ์รักบี้แล้วก็มีพันธุ์ อ่า อ่าทวายทวายลูกกลมแบบนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็มีพันธุ์ใหม่ที่เฮียโอเพิ่งได้มาประมาณปลูกปีกว่าก็คือมาจากหัวนาปรีไดหอมนะครับแต่ตัวนี้ก็คือได้มาจากเขาสวายครับ
ไอ้พันธุ์รักบี้เนี่ยครับ ลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ข้อแตกต่างก็คืออ่าลูกมันอ่ะมันจะคล้ายๆลูกรักบี้
ไหนไหนเฮียดู
เออคล้ายๆลูกรักบี้อ่าดูใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเด็ดให้ดูใกล้ๆคล้ายๆลูกรักบี้ลักษณะพิเศษของมัน เนื้อหนา เนื้อหนาแล้วก็มีความมัน
ครับ
มีความมันคล้ายๆว่าเวลาต้มไปเนี่ยมันจะออกมันเหมือนอะโวคาโด
ครับ
มันแล้วก็สามารถทานดิบได้
อืม
นะครับเนี่ย
โอ้โห
ก็ให้ดู
ก๊อบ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 
นี่ยังไม่แก่นะครับ
ครับ
อืม
อุ้ยเนื้อเขาจะตันๆงั้นเลยเหรอครับ
เนื้อแน่นมาก เนื้อตาลมากครับ
โอ้โห
ครับแล้วน้ำหนักดีครับผักสาบเป็นของป่า
อืม
ของป่าแล้วสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ มันมันทนต่อสภาพอากาศอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
อ่ะแล้วปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเก็บเกี่ยวได้นานไหมเฮียวะ
ปลูกครั้งหนึ่งผมว่าน่าจะตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ครับครับ
โอ้โห
เว้นแต่ว่ามันอาจจะ น้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมเพราะว่ามันไม่ชอบน้ำขังอาจจะเป็นน้ำท่วมหรือว่า อ่าพวกแมงกินอ่ะไม่ได้ดูแลมันก็ มันก็ตายเป็นเรื่องธรรมดา
ช่วยแนะนำสำหรับมือใหม่ที่กำลังสนใจที่จะปลูกผักสาบนะครับควรเตรียมตัวยังไงครับผม
พื้นที่ควรเป็นพื้นที่ที่ อ่า สูงที่เนินสูงแล้วก็ไม่ต้องสูงมากอ่ะ ที่นาก็ได้แต่ว่าผ่านการถมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาปลูกเนี่ย ควรที่จะทำหลังเต่า
ครับ
หลังเต่าเพื่อไม่ให้ อ่า ไม่ให้อ่าน้ำขัง
ครับผม
นะครับแล้วก็ ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอก็คือจริงๆแล้วพืชทานผลส่วนใหญ่มันก็จะชอบปุ๋ย สัตว์ปีกพวกขี้เป็ดขี้ไก่ มูลค้างคาว
ครับ
นะพวกนี้มันก็จะได้ให้ผลดีผลดกนะครับการทำค้างเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
เกษตรกรบางท่านได้ผักสาบมา ปลูกให้ขึ้นต้นไม้ ผมว่าไม่ดีเพราะว่าเวลาขึ้นต้นไม้ต้นไม้สูงขนาดไหนมันก็ขึ้นสูงขนาดนั้นทีนี้เวลาเราเก็บลูกอ่ะเราอยู่ข้างบนเราเก็บมาเวลาสอยก็โดนกิ่งโดนอะไรหักมาหมดและอย่างเวลาหนอนกินอ่ะ เราไม่สามารถจะดูแลได้เพราะฉะนั้นควรทำคางคางของมันก็ควรจะสูงประมาณ อ่าสองเมตรครึ่ง
ครับ
เอ้ยไม่ใช่สองสองเมตรยี่สิบ ฝังลงไปสักยี่สิบให้มันเหลือประมาณเมตรเก้าสิบ
ครับ
ให้เหลือประมาณเมตรเก้าสิบก็คือเราก็จะได้เดินประมาณนี้นะครับและอีกอย่างก็คือเราเอา ถ้าเอามาตรฐานตัวเองก็ไม่ได้บางที เจ้าของสวนบางคนมันมันเตี้ยไป
ครับ
บางทีก็เอาประมาณเนี้ยประมาณสักเมตรเก้าสิบสองเมตรเนี่ยกำลังดีครับ
ตอนนี้นะครับผักสาบเนี่ยครับ ราคาดีแค่ไหนครับเขาขายกิโลละ
ราคาดีแค่ไหนเฮียโอก็ขาย ขายส่วนใหญ่ขาย มาซื้อถึงที่เฮียโอก็ขายกิโลละร้อยครับกิโลละร้อย ผมเพิ่งค้นพบก็คือ มีลูกค้ามาจากนครสวรรค์ก็บอกว่าเฮีย รู้ไหมว่ามันกินดิบได้เมื่อ เมื่อปีที่แล้วผมบอกว่าอ้าวมันกินได้จริงอ่ะเขาก็สาธิตกินให้ดูปรากฏว่ากินอร่อยมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาแนะนำก็บอกว่ากินกับขนมจีนกินกับส้มตำ กินดิบเนี่ยอร่อยมากครับ กินขนมจีนครับ
อ๋อ
มันจะออกคล้ายๆสตอนะฮะ
ครับผม
ครับ
อ๋ออารมณ์ประมาณสตอเลย
ใช่ครับ แต่ว่า
คล้ายๆว่ากินเป็นเครื่องเคียง
เครื่องเคียงได้ครับ แล้วแต่ถ้าต้มเนี่ย
โอ้
ตัวนี้มันมันจะมันจะขมอำลำกว่ากว่าพันธุ์อื่น ขมแล้วก็มันจะออกมันนะครับ ออกมัน
แล้วก็จิ้มน้ำพริก
ครับไอตัวนี้เนื้อแน่นครับ เนื้อแน่นครับผมเนื้อแน่นจิ้มน้ำพริก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าเขาเอาไปดอง มีมีจากภาคกลางนะฮะภาคกลาง ผมเคยดูเมนูคุณแทนเขาทำเมนูเกี่ยวกับผักสาบเนี่ยเขาเอาเอายอดเอาดอกพวกนี้ไปไปดองเขาก็ทำได้อร่อยมากครับเนี่ย
โอ้ ครับผม
นี่ครับ
เฮียโอ๊ครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจอยากจะได้พันธุ์ผักสาบนะครับของเฮียโอ๊นะครับผม
ครับ
จะติดต่อเฮียโอ๊ได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ช่องทางไหนก็เพจเฮียโออินซีสุรินครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม ห้า เก้า ห้า เก้า สี่
ปลูกได้ทุกพื้นที่
ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับ
ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชาติ
ใช่ครับเกี่ยวตลอดชาติครับปลูกก็ง่ายครับ
ครับผม
ขอให้มันมันขึ้นคางแล้วไปไวมากอะแล้วออกลูกเร็วแล้วก็ทวายออกทั้งปีครับ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกษตรซอกกราวก็ขอขอบคุณเฮียโออีกแล้วนะครับผมที่ให้เกษตรซอกกราวได้มาเยี่ยมมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ เกษตรซอกกราวต้องพูดคำว่าจุงกะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าซอกกราว <laughs> สวัสดีครับ